เอาเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมในเกม Marlow Briggs and the Mask of Death นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ นี่เป็นเกม Steam เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ พัฒนาโดย Microsoft และ Sootfile นะครับ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับ อันนี้มีอยู่ สาม โหมดให้เราเลือกนะ เราเอา normal นะครับ โอเคครับ นี่ก็เกมนี้ราคาไม่แพงนะครับ ร้อยกว่าบาทเอง ไปซื้อมาเล่นได้นะครับ สนับสนุนผู้พัฒนา ตัวละครเราอยู่ไหนเนี่ย อ้าว มาแล้ว
Damn, it's hot down here.
เขื่อนด้านล่างนี่มันร้อนจัง
Fires for a living and you're
คุณต่อสู้ไฟเพื่อเลี้ยงชีพ คุณว่ามันร้อนเหรอ
Yeah, I'm on vacation.
ใช่ แต่ฉันกำลังพักผ่อน
I just
ฉันแค่
come to a different dig, you know?
หวัง ว่าคุณจะได้มาขุดที่แตกต่าง คุณเข้าใจไหม
It's not usually like this.
มันไม่ปกติ
Armed guards, the workers,
ยามติดอาวุธ คนงาน
just trashing this place.
พวกเขากำลังทำลายที่นี่
Hey, hey.
เฮ้เฮ้ อีวา
It's okay. We're out of here soon.
มันโอเค เราจะออกจากที่นี่เร็วๆนี้
Yeah.
ใช่
Ah, Miss Torres. Lovely to see you again.
น่ารักมากที่ได้พบคุณอีกครั้ง
From the look of things, I take it your work is, uh,
จากที่ฉันดู ฉันคิดว่างานของคุณกำลังไปด้วยดี
Yes, but
ใช่ แต่
And you are?
คุณคือ
Marlowe Briggs.
มาโลบลิก
he's my boyfriend. He's visiting for
แฟนฉัน เขามาเยี่ยมสักสองสาม วัน
Well, we can always use more workers. Now, Miss Torres,
ตอนนี้ฉันเชื่อว่าคุณมี
believe you have an update for me?
ข่าวสำหรับฉัน
Yes,
ใช่
we've recovered the last major codex, and it appears to be in remarkable condition.
เรากู้คืนโคเด็กหลัก สุดท้ายและดูเหมือนว่าจะ อยู่ในสภาพที่น่าทึ่ง
Wonderful news. Excellent work, Miss Torres.
But
แต่
I'm afraid you're going to have to find someone else to help you with the translation.
ฉันเกรงว่าจะ ต้องหาคนอื่น ช่วยขนย้าย
I don't think this is
ฉันไม่คิดว่านี่จะเป็นอย่าง
working out like I'd expected.
ที่คาดหวัง
I can finish out the week, but
You signed the contract.
คุณเซ็นสัญญาแล้ว
that was before I knew what was going on here.
นั่นคือก่อนที่ฉันจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
Now that you know, uh, I suggest you get back to work.
Hey,
ฉันแนะนำให้กลับไป ทำงานเฮ้คุณพูดแบบนั้นไม่ได้
can't talk to her like that.
I think I can, Mister Briggs. You are not leaving here until you translate
คุณจะไม่ออก ไปจากที่นี่จนกว่าคุณจะ
every last codex.
ขนย้ายจนโคเด็กสุดท้าย
Am I understood?
You can't keep us here against our will. Come on, baby.
มานี่ ที่รัก
We're out of here.
เราไปจากที่นี่
Us?
Marlowe!
มาโล
Get your hands off me!
เอามือออกไปนะ
Up. Let her go.
ไปเถอะไป
Mister Briggs,
<laughs> คุณบิ๊ก
I'm afraid I'm going to have to let you go.
ฉันเกรง ว่าฉันจะต้องปล่อยคุณไป
Uh, distraction and workers
สิ่งที่ทำให้ไขว้เขวในการทำงาน
will not be tolerated.
ไม่สามารถยอมรับได้
Kill the boyfriend.
ฆ่าแฟนของเขาซะ โอ้โห แค่นี้ต้องฆ่าแกงกันด้วยเหรอ
No, no. Use.
ใช้นั่น นี่น่าจะเป็น โอ้โห เคียว เคียวแห่งความตายปะเนี่ย
And this is what happens when people tell me
นี่คือสิ่งที่เกิด ขึ้นเมื่อมีคนบอกฉันว่า ไม่
Marlowe!
มาโล โอ้โห ทะลุเลยครับ ดอกเดียวจอด
Save your breath, Mister
โอ้ไม่ หยุดพูดเรื่องไร้ประโยชน์
There is no God.
ไม่มีพระเจ้าที่นี่
Sick bastard!
ไอ้ไอ้ ไอ้บ้า
It's not very nice. No more of this talk.
<laughs> ตอน นี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว
Hmm? I'm sure
ฉันมั่นใจว่าบริกไม่ได้เป็นเพียงคนรักของคุณ
wasn't your only And I can assure
และฉันรับปากคุณได้
reach is quite...
การเข้าถึงของฉันค่อนข้างยาว
Uh-huh. Do I have your cooperation?
คุณจะร่วมมือไหม
Splendid!
เยี่ยม
Now, if you would please accompany these gentlemen to my helicopter,
ถ้าคุณต้องการ โปรดมากับ สุภาพบุรุษเหล่านี้ ไปที่หอ ของฉัน
I will be along momentarily.
เดี๋ยวฉันจะตามไป
And to think,
ฉันคิดว่าเกือบจะทำมันทั้งวันแล้ว
an entire
เอามันออกไปจากที่ทำงานฉันซะ
out of workplace
และทำเหมือนว่าเป็นอุบัติเหตุ อือหือ มึงเดินข้ามเหรอ มึง คนล้มเขาห้ามเดินข้ามนะ อันนี้ที่ไหนเนี่ย เอา เมื่อกี้ทำไมไม่มี นี่น่าจะเป็นหน้ากากแห่งความตายนะครับ เอาบินได้ด้วย
Rise, sacred.
ลุกขึ้นมานักรบศักดิ์สิทธิ์
Rise and breathe
ลุกขึ้นและสูดอากาศบริสุทธิ์จากกลิ่นเหม็นของ
the stench of Xibalba once more.
ชิบาบ้าเพียงครั้งเดียว วู โอ้โห นึกว่าทอ <laughs> ฟาด ฟาด อื้อหือ โคตรเท่ครับ ไอ้นี่ขี่รถชน <laughs> โดนไปดิครับ อื้อหือ แล้วมันเอารถแก๊สด้วยนะ <laughs> แล้วก็พุ่งชนไปที่ใต้วิหาร
Dogs, they have looted
พวกหัวขโมยนั่นเขาปล้นวิหาร ขอให้พวกเขาสำลักกระแสน้ำอันเชี่ยวกระหน่ำ คืออะไรวะ อะไรครับ
Uh, any ideas?
ฟาดลงมาข้างล่าง โอเค กดชิปเพื่อกลิ้งนะฮะ
Is that another death mask?
นี่เป็นหน้ากากอีกอันเหรอ
Only the sacred warrior can
มีเพียงนักรบศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่สามารถเห็นมันได้ อ๋อ มีแค่เราที่เห็นนะครับ ไอ้น่าจะเติมเลือดนะครับ โอเค
I don't know about this.
ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่เลย โอ้ อุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่ถ้าถ้ามีปุ่มอะไรให้กดนี่ตายไปนานแล้วเนี่ย <laughs>
A champion.
แชมเปี้ยน จะต้องไม่รู้จักความกลัว โอเค นี้ฟาด ไอ้นี้น่าจะเป็นแต้มเอาไว้ เอาไว้อัปเกรดอาวุธนะ
Did it.
ป้าเอ้ย ทางตัน <laughs> อันนี้ดูดไปกันครับ ดูด
There's no way.
Remove this obstacle.
กำจัดสิ่งกีดขวาง แล้วไปตามทางของเจ้าซะ
These death masks aid the sacred warrior on his journey.
โอเค กด อี แล้วก็
Hey,
โอเค
this is <laughs> easy. Whoops.
Look,
โอ้โห โอ้โห
the land of my people.
Still as beautiful as
ดินแดนแห่งประชาชนของฉันยังคงสวยงามเท่าที่ฉันจำได้แต่มีบางอย่างรู้สึกผิดปกติ ก็แหงอยู่แล้วครับ มนุษย์มาเนี่ยชิบหายทุกอย่าง ไอ้กด E ปีนไปตามหน้าผา มีไอ้น้ำติดจอด้วย
All worlds. These, these vandals.
พวกป่าเถื่อนนั้นมันทำลายบ้านเกิดของฉันพวกมันจะต้องถูกลงโทษ
It's gonna be a blood.
เชื่อฉันสิมันจะเป็นวันแห่งการนองเลือด <laughs> หน้ากากมันหัวเราะได้ด้วย โอเค โอเค เอ้ยมีหอด้วยอ่ะ นี่ไอ้หนุ่มมีดหมอนะครับ สั่งสอนผู้ขโมยนั่นให้รู้จักความโกรธของนักรบผู้ศักดิ์สิทธิ์ ได้ผม
Class in
จัดจัดให้ จัดให้ฟาดเอาหลบหลบทำไม หลบทำไมจ้าฟาดเอาเอา มาสู้ดิเอาจะไปไหนวะฮะ ฮะ จะไปไหนชอบตรงนี้เหรอ ชอบตรงนี้เหรอดับเบิลไปเลยอืมเรียกเพื่อนมาช่วยว่างั้น มาก็มา ฟาดฟาดฟาด ฟาด ฟาดโอ้โหหลบได้ด้วยโอ้โหหลบได้เหมือนกันครับ ฟาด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  นี่ไหน หืม เนี่ยชอบไปไหนเนี่ย ฮะ ฮะฮะฮะอ๋อมีเพื่อนมาตรงนี้ เลยลากมาให้ว่างั้นหืม เลือดพี่มันยาวไอ้น้อง กว่าจะมาเจอพี่นี่มัน หืม พี่ตายมาแล้วครั้งหนึ่งนะ พี่ไม่ตายอีก เลือดเลือดเต็มไม่ต้องเก็บก็ได้ครับ โอเคนะอ่ะ โอเคดันรถ โอเค โอ้โห ขี่รถนึกว่า <laughs> ทาซาน แห่ซาทานแห่ถูกแล้ว โอเคเออ แหกๆก็เล่นไปครับแหก <laughs> โอ้ยืนอยู่นั่นเองเฮ้ยนั่นมันถังนี่ โอเคแล้วเราก็ นี่แน่ ไม่ตายงั้นเหรอ ไม่ไม่ตายงั้นเหรอฮะฮะหืมหืมหืม เอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย โอ้โหไอ้หนุ่มถือบ้อง หืมกด F ใช่ไหม กดกด F เพื่อ counter attack นะมามายิงมา อือหือ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ฉุเอา นี่แน่ เมื่อกี้เมื่อกี้อยากลองเฉยๆว่า damage มันแรงไหมครับจะได้คำนวณ นี่โดดข้ามไปนะเหลือๆแบบนี้ก็ ฟาด On the cable car โอเค ขึ้นไปข้างบนครับ เจอไอ้หนุ่มถือบ้องอีกแล้ว ฟาด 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 ไม่ต้องขยับ ไม่ต้องขยับ อันนี้ โดดเหรอ โอ้โห ยิงแม่นจัดจัดขนาดบนฮอนะเนี่ย อือหือ โอ้โห โอเค ปีนเข้าไป โอ้โห ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มปืนไฟงั้นเหรอ ฮะ คิดว่าเรากลัวเหรอ ฮะ เข้ามุมไป เข้ามุมไป ฮะ เข้ามุมไป อย่า อย่า อย่าไม่ได้เอาปืนออกมาจ้องที่ตัวข้านะ ฮะ โอ้โห มันถีบแรงว่ะ อุ้ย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 หลบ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  อือหือ มึง เอาบ่ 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 เอาบ่หืม หืม หืม ไม่พออีก เออเออฟาด หืมหืมเอาไหม เอากด E ได้ กดครับ วันพันหนึ่งหมัด โยน โอเค แล้วก็พุ่งมาชนที่นี่ โอ้โห มีไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มสองบ้องนะครับ อือหือ อือหือ โอ้โห กดไม่ทัน เอาใหม่ใหม่ เอามา มา อืม เอาคืน เอาคืนไปอีก โอเค ฟาด มีอีกไหม มีอีกไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงตรงนี้เหรอ มา เดินเข้ามา เดินเข้ามา หลบดิครับ หืม หืม โอ้โห ไม่ ไม่ตายสักคนเลย หืม หืม อย่างน้อยก็เจ็บ อย่างน้อยก็เจ็บตัว ไอ้หมอ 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 หืม โอเค โอเค เธอเล่น เธอเล่น อย่า อย่า อะไรเนี่ย ช่างมันครับ ยิง อือหือ มีอีกไหม อื้อหือ ลำนี้พังยากจัดจัดโอ้ลำนี้ก็ ยิงนิดเดียวก็ตายแล้ว หืม บริษัทนี้รวยจัดๆนะครับ มีฮอให้ยิงเล่นด้วย โอเค โอ้ยอุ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 ้ย Challenge fail shoot down at the อะไรวะ ยิง ยิง มาดิครับ มาเรื่อยๆครับ โอ้โห มาเยอะจะจัด มาเยอะจะจัด ปลัดจำได้ อือหือ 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 มาเยอะจะจัดครับ ปืนมา reload ใจเย็นดิ โอเค โอเค ตรงนี้มีเลือดนะ เราไปเอาเลือดกัน Please อาจจะอัปเกรด โอเค หนึ่งพัน อัปเกรดไปเลย โอเค เราดูดเลือดไปนึงไง แล้วก็ขึ้นทางไหนเนี่ย โอเค เข้าตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห ปิดท้ายตลอดเลย เราเข้ามาข้างในแล้วนะ เฮ้ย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  ยิงมา ตั้งบองยิงมา ฟาด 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 หนึ่ง สอง สาม หืหลบทำไมจ๊ะ หลบทำไมจ๊ะ เคยตายบ่ เคยตายบ่ นี่ นี่แน่ หลบไปไหน หืเข้ามุมเหรอ หืเลือดไม่ต้องครับ เลือดเต็มอยู่ เอามา มา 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 ไฟกับพี่ หื
How am I supposed to get through that?
ฉันจะทำไงต่อ
Sense an explosive development in your immediate future.
ฉันรู้สึกถึงระเบิด ได้ในอนาคตอันใกล้ อะไรวะ ระเบิด อ๋อ นี่ไง
Perhaps all you need is a push to get you back on track.
อ๋อ ดัน ดัน ดันดันให้มันระเบิดกับลูกสูบข้างหน้านะ โอเค พังหมดเลยอ่ะ
Oh yeah, I'm good.
อันนี้ก็ ฟาด อันนี้รอ รอไฟดับ จะดับตอนไหนเนี่ย โอเค โอเค อันนี้ เอิ่ม จะไปได้ จะไปได้ยัง <laughs> โอเค เอ้า
The prophecy did not say you would be quite so clumsy.
เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โดดไปถึงแล้วนะเมื่อกี้
I'm good.
หืม หืม โอเค มา โอเค เมื่อกี้มันถึงแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห มันกะยากกระจัดครับ โอเค จังหวะนี้แหละ
A warrior cannot fail due to a simple miss.
เหี้ยอะไรเนี่ย
Oh yeah,
มันยากกันเลยวะ
I'm good.
หรือว่าผม หรือว่าผมโง่เนี่ย ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ ช้าๆ ชัวร์ๆ ไปตรงนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะกากสุดนะ โอเค โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย มัน มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ฮะ มันยากจัดๆเลยเหรอ เอ้า โอ้โห อะไรวะ นี่กูไปยังไงเนี่ย เอ้า มันเร็วมากเลยครับ เอ้า อะไรวะ เกมครับ ผู้พัฒนาครับ ผมต้องผ่านยังไงเนี่ย เออ โอ้โห มานี่ดิ เติมเลือดดิ โอ้โห เอาสัก เอาซะนานเลยครับ หรือว่าผมโง่ไปปะ ฟาด ฟาดนี้แล้วก็ อุ้ยอุ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่ หืม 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 อยากเจอ โอ้โห มัน มันจิ้มท้องว่ะ มันจิ้มท้องว่ะ มันจิ้มท้องผม โอ้โห หืม อยาก อยากเขียนโปรแกรมให้มึงเนี่ย หืม หืม อือหือ ทำไมไม่ ไม่ยิงไฟล่ะครับ ทำไมไม่ยิงไฟล่ะครับ เอ้า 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 โอ้ เอา ให้กูทำอะไรเนี่ย <laughs> โอเค โอ้โห เปิดประตูนี่ครับ กด กด E ย้ำๆนะครับ โอเค โอเค เฟื่อบฟาบฟัน นี่ก็ฟัน แล้ว อ๋อ นู่นเลยเหรอ นู่นเลยเหรอ ไปยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง โอ้ โอ้ อยู่นาน หรือว่าที่มันยากนี่เพราะโง่วะ <laughs> โอเค ขึ้นได้แล้ว ไอ้หนุ่ม ฟาด อันนี้ ชื่อนี้ โอเค โอเค อันนี้อะไรเนี่ย
Marlowe, I heard from the guards that you survived.
มาโล ฉันได้ยินจาก
How is that possible?
การคุณรอดชีวิตมาได้
The legends of the ancient artifacts wielding the power of resurrection?
ตำนานของสิ่งประดิษฐ์โบราณ ตื้นตากับพลังแห่งการฟื้นคืนชีพนักรบผู้
All the secret warrior stuff?
ศักดิ์สิทธิ์
Can't be true, can they?
มันไม่จริงหรอก
I guess I'm hopeful enough to leave these messages.
ฉัน เดาว่าฉันมีความหวังพอที่จะฝากข้อความเหล่า นี้ถึงคุณ
Don't worry about me.
ไม่ต้อง กังวลสำหรับฉัน
Do whatever Long wants and I'll be back as soon as I can.
ฉันจะทำทุกอย่าง และจะกลับ มาทันที
Promise not to hurt me or my family.
เมื่อฉัน ทำได้
I'll hide these notes from you.
เขาสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายฉันหรือคนในครอบครัวของฉัน โอเค อ่านไม่ทัน <laughs> โอเค กด E Mountain or Facility อือฮึ เซฟด้วยฮะ นี่ เติมเลือด ฉันรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง อือฮึ ริวจิตสัมผัสบ่ โอเคมี อันนั้นมันอะไรนะ เหมือนที่ขุดอะไรสักอย่าง เฮ้ย มันตัก ตักลาวาเหรอ ไม่รู้อะ กด เอา อันนี้มันอะไรเนี่ย power พลังของเหล็ก
Damn! Hydraulics are the only weak spot on this thing!
<laughs> มัน ยิงที่ไฮดรอลิกนะ โอเค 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 ยิงที่ไฮดรอลิก โอเค ใจเย็นดี
Those things can't take much more.
ไม่ออกมาแล้ว โอเค มันไม่ออกมาน่ะ กูจะยิงยังไงวะ เออ อุ๊ย นี่นี่นี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ย ออกมาน้อยจัด ยิงหอเล่นเลย อย่าพึ่งงานหลักเราคือตรงนี้ หืม ทำไม โอเค ยิงเรื่อยๆครับ ยิงชิวๆ โชคสีแดง โอเค ยิงเรื่อย หืม อย่ามายุ่ง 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 โอ้ย ยิงครับ ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว อืม โอเค พังไปข้างหนึ่งแล้วครับ โอเค โอ้โห หลุดลงไปในลาวาเลย เสียงฮออยู่ไหน อย่ามายุ่งดิ กูจะยิง เอายิงก่อนก็ได้ เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอเค โอเค พังแล้วครับ แล้วไงต่อ โอ้โห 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 แม่นจัดจัด ยิง โอ้โห จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว โอ้ กระจกร้าว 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 เร็วเร็ว วิ รีโหลดนานจังเลยวะ โอเค โอเค แล้วก็ โอ้โห ตกลงไปในลาวาเลยครับ แล้วก็มาเจอกับพวกมีดหมอ ทำไมไม่ถือปืนวะ <laughs> หืม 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 อุ๊ย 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 ลุมเหรอ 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 หืม ลุม ชอบลุมงั้นเหรอ ชอบลุมหรือชอบลุง หืม หืม อะไรเนี่ย โซ่อะไรเนี่ย โซ่อะไรเนี่ย มาก็ จัดให้ดิครับ Grab the chain P อือหืออะไรวะ ไม่มีบอกล่วงหน้าเลย E Space อือหือ ต่อยเข้าไปที่ ไอ้หนุ่ม รถไฟนะ อันนี้อะไรน่าจะเป็นพลัง ของเทพเจ้านะ โอ้โห โอเคครับฉากนี้ ลงตัว โอ้โห พี่บิ๊กเราน่าจะแค้นมาเยอะนะ ดูซิกแพคดิ สี่ลูกเต็มๆ อืม แล้วฉากนี้ก็ จับไอ้หนุ่มไฟเฟรมนี่เหวี่ยงออกมา เลือดกระจาย ตายไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ลายสักสีฟ้านี่ สักที่ไหนครับพี่ <laughs> ลายสวยว่ะ แล้วเขาก็ตายลงไปแล้ว อือหือ แล้วไงต่อเนี่ย โอเค นี่จบแล้วเหรอ แล้วก็พังลงมา อ๋อ บินออกมาเลยครับ กับหน้ากากแห่งความตาย แล้วเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย มันจ้าซะเหลือเกิน โอเค โอ้โห เหมือนกด <laughs> โอเค เลขหนึ่ง โอเค โอเค พุช อืม พลังแห่งเทพเจ้า
That's what I call some serious firepower.
แห่ง แสงอาทิตย์ ดูดมา ไหนไหนเอามาใช้ดิ หืม มานี่มา มานี่มา
Feel the burn!
พี่ไม่ชอบ ไม่ชอบใช้พลังว่ะ ตายไปซะ <laughs> หืม อืมหืม ดูพลัง ดูพลัง ปิว มาไหม มาอีกไหม ลูกชายแห่งพระอาทิตย์ หืม โอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย นี่มัน ใช้พลัง ใช้ไม่ได้ ทำไมใช้ไม่ได้วะ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหาสำหรับผม หืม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  ฟาด ตายไปยัง เอาเหลือตัวหนึ่ง โอเค โอ้โห เดี๋ยวจะตก
What the hell? I, I killed you!
ฉันจะฆ่าคุณ
Well, I'm back!
ฉันกลับมาแล้ว
Dawn sixty.
โอ้อันนี้อันนี้ โอ้โหโอ้โหเสียวจะจัดครับอันนี้อันนี้ กลับหัวด้วยนะ อืม ดูไม่ออกว่าภูเขาอยู่ไหนอะมองเหลืองๆอย่างเดียวเลยโอเคโอเค โอ้โห มันมัน ฟาบ ฟาบฟาบฟาบ ไลท์ พูดเหมือนกูฟังทันนะครับ โอ้โห อะไรวะ โอ้โหแล้วมันพาเราไปไหนเนี่ย แล้วมึงเพิ่งแก้ได้เนี่ยนะโอ้ โอเคแล้ว ตกลงมา อ๋อเชงเกิล ป่าเขียวขจี สงบสุขมาก อ่าอัปเกรด เราจะอัพอะไรดีอันนี้ดีกว่าเนาะ อืมโอเคเต็มแล้ว เอ่อ เดี๋ยวก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว มาดูกันต่อ part หน้านะครับ แล้วเจอกันครับ